นี่สไตล์ Black Edition เนาะก็จะตัดดำแดงถุงยังไม่แกะเลยนะครับ สังเกตอันนี้เม็ดอาร์ตเดิมนะครับลูกค้านี่ครับเม็ดอาร์ตเดิม mark เดิม นี่ก็ mark เดิม ประตูเดิม แบตเราเพิ่งเปลี่ยนให้จุดเซ็นเซอร์ ABS เห็นไหมยังเป็น mark อยู่เลยนะครับ ทุกอย่างร่องน้ำเดิมนะครับ ลูกค้าตะเข็บเดิมนะครับน็อตเดิม สวัสดีครับ ผมเซลเบนนะครับ รถยนต์มือ2ดีออโต้ยูสคาร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ วันนี้เซลเบนมีรถดีๆมาเสนอเนาะอ่ะมานี่เลยครับผม คันนี้เลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้เข้าใหม่นะครับ โดนใจใครหลายคนนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Nissan navara นะครับ 2.5e เป็นตัว Black Edition นะครับ ตัวนี้จะเป็นปีใหม่ปี 2019 ผมบอกเลยว่าใครได้เป็นเหมือน rare item เลยนะครับ คันนี้เนาะตัวไฟหน้านะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ daytime นะ 2 ด้านเลยนะครับ ลูกค้าเวลาเราขับเนี่ยก็จะมีไฟ daytime บอกตอนกลางวันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอก 2 ข้างเลยแน่เบ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบ้าแต่งเนาะพร้อมสติกเกอร์ตัวสีส้มคาดนะครับลูกค้าผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆนะครับนี่สไตล์ Black Edition เนาะก็จะตัดดำแดงนะครับ ลูกค้าตัดด้วยสติกเกอร์นะครับ รอบข้างด้านข้างนะครับสติกเกอร์ตัว Black Edition นะครับพร้อมซุ้มล้อเนาะมาแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับแม็กโรงงานนะครับขอบ 18 นะครับยางตัวนี้นะผมบอกเลยนะ เหมือนเซลเบนนะครับสัญญากับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นยางปี 2019 ถ้าลูกค้าซื้อนะเซลเบนเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับยาง4เส้นเลยนะ ผมบอกเลยว่าจัดเต็มต่อไปบันไดข้างนะครับ ลูกค้าตัวนี้เป็นกุญแจ keyless เนาะนะครับเป็นกุญแจ keyless เป็นตัวท็อปมีไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับแล้วก็ตัวครอบกระจกเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสติกเกอร์สีส้มนะครับมาพร้อมกับตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับมีทั้งกันศาสตร์ตัวประตูแล้วก็กันศาสตร์ cab นะครับลูกค้าอันนี้คือครบเซตเลยชุดแต่งมาพร้อมเลยนะครับเบ้าจับเป็นโครเมียมครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์ตกันดีกว่าครับว่าสวยงามแค่ไหนเนาะผมบอกเลยว่าโคตรสวยเลยนะครับลูกค้าคันนี้ถ้าใครได้นะ ผมบอกว่าสภาพใหม่มากๆถุงยังไม่แกะเลยนะครับสังเกตเนี่ยนะครับถุงยังไม่แกะเลยนะครับเม็ดอาร์ตนะครับเรามาดูกันดีกว่า อันนี้เม็ดอาร์ตเดิมนะครับลูกค้านี่ครับเม็ดอาร์ตเดิม mark เดิมนี่ก็ mark เดิม ประตูเดิม ผมบอกเลยว่าสภาพสวยงามมากๆเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าครับว่าน้องเขาสวยงามแค่ไหนนะครับเห็นไหมด้านข้างผมบอกเลยว่าอย่างสวยงามนะครับเห็นไหมสติกเกอร์ Black Edition นะครับเป็นรุ่นเขาเลยนะครับตัวฟอนต์นาวาร่าครับลูกค้าฟอนต์นาวาร่ายังอยู่ครบนะครับเป็นรุ่น E เนาะ 2.5e นะครับมีพร้อมกล้องถอยหลัง อันนี้พร้อมกล้องให้เลยนะครับผมบอกเลยว่าตัวท็อปใส่จัดมาเต็มเลยนะครับกันชนท้ายมาจากโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวแม็ก liner เนาะเป็นยังไงใช่ไหมนี่ครับแม็ก liner เป็นของตัว Nissan เลยนะครับลูกค้าทุกอย่างเป็นของ Nissan นะครับเป็นตัวแถมของ Nissan หมดเลยเนาะมาจากโรงงานเลยนะครับทุกอย่างเดิมนะครับเบ้าเดิมท้ายเดิมนะครับไม่มีเฉี่ยวชนหนักนะครับแล้วก็มีตัวนี้ ตัวคล้องของเชือกเนาะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับว่าน้องเขาสวยงามแค่ไหนไปดูกันครับ เรามาดูภายในเจ้า Nissan navara Black Edition กันนะครับ ผมบอกเลยว่าสภาพน้องสวยงามมากๆ ถ้าใครได้นะ ผมยังอยากได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูกันเนาะภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัดด้วยด้ายส้มนะครับลูกค้าแล้วก็จะมีตัวนี้นะ เอาไว้แบบเวลาเรานั่งไกลๆ อันนี้มันหนังผสมผ้านะครับ มันจะไม่ร้อนนะครับ มันจะระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับ ลูกค้า ภายในทุกอย่างสวยงามนะครับ แอร์หมุนได้ 360 องศาเนาะนะครับ มีที่วางแก้วนะครับ นี่ book service ยังอยู่นะครับ ลูกค้าทุกอย่างครบนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้มาแบบครบครบครบคันเลยนะครับแทบเหมือนซื้อรถใหม่เลยนะครับ เกียร์ธรรมดาเนาะ6 speed นะครับ จะมีตัวที่เสียบ USB นะครับ พร้อม AUX นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูเนาะ จะเป็นกุญแจ keyless เนาะนะครับ แล้วก็เป็น push start แบบนี้ ผมบอกเลยนะครับ ว่าคันนี้สวยงามมาก ๆ เครื่องเล่นนะครับ เครื่องเล่นเป็น CD MP3 พร้อมกล้องถอยหลัง นี่กล้องแบบนี้ นี่ครับลูกค้า อันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างสวยงามมากนะครับ มี power outlet ด้วยนะ นี่แบบนี้ครับ2จุดนะครับ มีจุดด้านล่าง แล้วก็จุดด้านบนนะครับ อันนี้สามารถวางโทรศัพท์ได้ วางการ์ดได้ครับ แล้วก็วางพระก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์พระเนาะ แล้วก็ไมล์คันนี้เนาะ ไมล์แค่ 60,000นะครับลูกค้า อันนี้ปี 2019 นะครับลูกค้า แทบจะวิ่งน้อยมากนะครับ ไมล์แค่ 68,000 เองนะครับ พวงมาลัย multifunction เนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเล่นนะครับ ค่าประมวลผลต่างๆนะครับ FM วิทยุนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวม่านค่า average ต่างๆนะครับ ค่าเฉลี่ย ค่าน้ำมัน การตั้งทริปต่างๆนะครับ ก็ปุ่มนี้นะครับ ก็อันนี้ควบคุมเครื่องเสียงตรงพวงมาลัยเนาะนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น Cruise Control นะครับ ก็คือเราสามารถขับในความเร็วในการ setting ได้นะครับ นี่มี Cruise Control ให้เรียบร้อยนะครับ น้องสวยงามมากนะครับ ผมบอกเลยว่าน่าใช้มากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนตัวเบาะ cab กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ อ่ะเรามาดูตัว cab กันนะครับ ก็สำหรับผมนะก็ถือว่านั่งได้นะครับ ลูกค้าก็ถือว่ายังกว้างอยู่นะครับ ก็ยังพอนั่งสบายนะครับ ก็ถ้าไกลๆหน่อยก็อาจจะเมื่อยหน่อยเนาะนะครับ แต่ก็นั่งสบายครับสำหรับเด็กๆ แล้วก็ความสบายของตัว Nissan เกือบทุกรุ่นนะครับ ผมบอกเลยว่าเขามีแอร์ด้านหลังให้ <laughs> นี่เห็นไหมนะครับ เด็กไม่ร้อนนะครับ นั่งสบายนะครับ ปรับได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าน้องเขาใหม่แค่ไหนไปดูกันครับ เรามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าเขาสวยงามแค่ไหนสภาพสวยเดิมแค่ไหนนะครับ ลูกค้าเป็นไงถูกใจไหมนะครับ ถูกใจหลายคนเลยไหมผมบอกเลยนะครับว่าทุกอย่างภายในเดิมมากๆนะครับ ลูกค้าแบตเราเพิ่งเปลี่ยนให้นะจุดเซ็นเซอร์ ABS เห็นไหมยังเป็น mark อยู่เลยนะครับ ทุกอย่างร่องน้ำเดิมนะครับ ลูกค้าตะเข็บเดิมนะครับน็อตเดิมน็อตไฟหน้าเดิม ทุกอย่างเดิมนะครับ เห็นไหมทุกอย่างเดิมจริงๆนะครับคานหน้าเดิม แทบเหมือนได้รถใหม่จริง ๆ นะครับ ผมบอกเลยว่าได้รถใหม่เหมือนถ้าได้ก็เหมือนรถใหม่นะมอก เห็นไหมทุกอย่างเดิมนะครับแผ่นตัวนี้แผ่นซับกันร้อนก็เดิมนะครับลูกค้ามาเซลเบนซ์ขายดีกว่าครับคันนี้นะครับเราขายราคา 459,000 นะครับเอาราคาเซลล์เลยเนาะเหลือเพียงราคา 429,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับลูกค้าพิเศษนะคันนี้นะผมบอกเลยนะครับเซลเบนซ์แถมอะไรให้บ้างนะครับเซลเบนซ์เนี่ยแถมเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้2รอบกับสยาม Nissan เลยนะครับลูกค้าด้านหลังนะครับถ้าดูในคลิปนี้ด้านหลังมันจะเป็น Nissan เลยนะครับเพราะว่าเราการันตีโดยศูนย์สยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้2รอบก่อนออกรถนะครับก่อนส่งมอบเติมน้ำมันให้ 1,000 บาทนะครับช่วงนี้นะครับก็หน้าฝนนะครับเราก็แถมร่มของตัวดีออโต้กรุ๊ปให้นะครับลูกค้ามูลค่า 1,200 บาทนะครับก่อนส่งมอบอย่างที่คุณอย่างเซเบนบอกเนาะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้2รอบครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีขัดเคลือบสีนะครับเปลี่ยนยางให้เนาะคันนี้เนาะนะครับเปลี่ยนยางให้นะครับฟรีตัวจดทะเบียนนะครับผมบอกเลยว่าอันนี้ราคา safe มากๆนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้เลยนะผมบอกว่าจัดเต็มจริงๆนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับถ้าอยากจะมาดูเจ้า Nissan navara 2.5e ตัว Black Edition จะเข้ามาดูคันนี้เนาะอยู่ที่โชว์รูม ดีออโต้ยูสคาร์นะครับติดกับสยาม Nissan จังหวัดอุบลราชธานีหรือลูกค้านะครับสนใจคันนี้แบบด่วนๆเลยนะครับโทรมาหาเซลเบนนะที่เบอร์ 0639419049 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรได้ทั้งไลน์นะครับลูกค้าท้ายคลิปนี้ก็ฝากเจ้าคันนี้นะครับไว้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าสนใจรีบมาจับมาจองกันเลยนะครับถ้ายังไงแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับให้เซลเบนเอารถดีๆมานำเสนอกับลูกค้าอีกต่อไปเนาะโอเคครับท้ายคลิปนี้สวัสดีครับกูจบไม่ลงอีกแล้ววนไปวนมาอีกแล้ว